สนุกกับของเล่นใหม่ครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ของเล่นใหม่มาแล้วครับ <laughs> ออกกำลัง เปียกปูนออกกำลัง เปียกปูนออกกำลังกายครับผม เป็นไง หนุกหนาน หนุกหนานสองจอเลยอะ สองเสาเลย กระโดด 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 โอ๊ย ล้มแล้ว ล้มแล้ว เอ้ย มันยังดื้อ มันยังดื้อ เปียกปูนมันยังดื้อ ได้ผลนะเนี่ย สั่งซื้อของเล่นมาให้ได้ผล เหนื่อยไหม เปียกปูนเหนื่อยไหมลูก เหนื่อยไหม ไหนหันมาให้ย่าดูดิ เหนื่อยไหม ให้ดูตาเหลืองๆดิ เหนื่อยไหม เฮ้ย เฮ้ย เอ้า ทำไมมันล้มบ่อยแท้ล่ะ นู่นไปเอานี่ มาเอานี่ลูก มานี่ เปียกปูนนี่ มาเอานี่ เนี่ย ปูน ปูน บิ๊ก สงสัยอยู่วันเดียวแหละ มาเอานี่ลูก มาเอานี่ คืออะไรวะ มันคืออะไรวะ